พอได้สัมภาษณ์จริงก็อึ้งไปเลยครับคือแบบโหเขาเหมือนแบบเพื่อนกินเหล้าแถวบ้านเราเลย <laughs> เป็นแบบวัยรุ่นหยาบคายหามหามอะไรเงี้ยแล้วก็ชีวิตเข้มข้นมาก แต่เขาเป็น CEO หมื่นล้านด้วยนะอะไรเงี้ยมันมี step เยอะมากเลยครับที่แบบกูจะทำได้เหรอวะ <laughs> มันจะทำยังไง มันใหญ่กว่าสเกลที่ผมเคยทำแบบเยอะมากๆเลยคนบอกว่าทำซีรีส์ตังเยอะทำอะไรก็ได้ผมแบบมึงมันลองทำดู <laughs> ไม่หนุกเลยน้องทีมเขียนบทเขียนจน draft สุดท้ายแล้วก็บอกพี่วันฤดีที่เป็นโปรดิวเซอร์ว่าหนูจะออกไปถอนขนไก่เลยนะครับพี่น้องก็ออกมาทำบริษัททำหนังของตัวเอง ก็กลายเป็นเจลบอยโอ้โหพอแล้วครับภาคเดียวก็พอแล้วครับ ฝากไปถึงคุณต้นเรื่องด้วยนะ <laughs> คุณเกือบหลุด
รู้ไหม ทำไมผมเลือกมาทำธุรกิจเอกเพชร
พอแล้วเป็นลูกน้องเขาชาติหน้าผมก็ไม่รวย ผมอยากจะตั้งแถวมาแบบที่เฮียบอก
ที่เล่ามาทั้งหมดเมื่อกี้มันคือธุรกิจหมื่นล้าน
กูจะไปของกูเอง แล้วกูจะกลับมาเหยียบหน้ามึง
ปิดเกม Thunder ซะ
คือเริ่มต้นตอนนั้นมันประมาณปี 2021 เนาะพี่เก้งพี่วันได้ไปเจอคลิปสัมภาษณ์ของคนต้นเรื่องของเราเนี่ยเราก็อินมากก็เลยส่งผมไปสัมภาษณ์ หลังจากวันนั้นเนี่ยก็ใช้เวลาในการทำบทประมาณเกือบ2 ปีฮะคือมันก็จะมีช่วงเวลาที่หยุดรอ feedback อะไรกันประมาณหนึ่งแต่ว่ารวมทั้งหมดประมาณ 2 ปี ก่อนที่จะเริ่ม pre-production แล้วก็ production ต่อมา ก็มันใช้เวลานานเพราะว่าเรามีบทสัมภาษณ์จากคนต้นเรื่องอะฮะที่เราสัมภาษณ์เขาหลายครั้ง แล้วเราก็เอามาเป็นเหมือนเราใช้ element จากชีวิตเขาเนี่ยมาเป็นเหมือนมีจิ๊กซอว์อยู่เนี่ยมาวางเป็นโครงประมาณหนึ่งเพราะว่าตัวตนของสันติตัวละครในเรื่องอะมันไกลจากคนเขียนบทมากครับคนที่มาจากดอย จนมากๆไปจนแล้วก็ทะยานขึ้นไปจนกลายเป็น CEO หมื่นล้านมันผ่านความคิดความรู้สึก แล้วก็ทัศนคติที่เขามีต่อการมองโลกมันแบบเราไม่เข้าใจเขาจริงๆอ่ะเราต้องพยายามทำความเข้าใจว่าเฮ้ยเขาทำสิ่งนี้เขากล้าทำสิ่งนี้มันเพราะอะไรแล้วเขากล้าได้ยังไง แล้วเราจะคิดเหมือนเขาได้ยังไงอะไรเงี้ย ผมเตรียมตัวไปประมาณนึงนะครับ เพราะว่าดูคลิปสัมภาษณ์คนต้นเรื่องแล้วก็แบบ สนุกดีอะไรเงี้ยรู้สึกว่าโหเป็นโลกที่ไม่รู้จักเลยว่ะการขนส่งแล้วก็แบบเป็นยูนิคอร์นแล้วก็มาจากเด็กดอยคือ background story เขาน่าสนใจอยู่แล้ว แต่ว่าพอได้สัมภาษณ์จริงก็อึ้งไปเลยครับคือแบบ4 ชั่วโมงรวดแล้วก็แบบ โหเขาเหมือนแบบเพื่อนกินเหล้าแถวบ้านเราเลยคือเป็นแบบวัยรุ่นหยาบคายแบบหามหามอะไรเงี้ยแล้วก็เข้มชีวิตเข้มข้นมาก แต่เขาเป็น CEO หมื่นล้านด้วยนะอะไรเงี้ย แล้วเขาก็เล่าทุกอย่างให้เราฟังอย่างจริงใจมากๆอะไรเงี้ย เขายังเหมือนเป็นคนเดิมกับคนที่อยู่บนดอยคนนั้นอยู่เราเลยรู้สึกว่าโอ้โหแม่งมันเป็นอะไรที่ผมประทับใจมากเลยครับคือมันเป็นโปรเจกต์ที่ พี่เก้งพี่วันเขาหมายมั่นปั้นมืออยู่แล้วแหละว่าเขาอยากจะทำเป็นซีรีส์อะไรเงี้ยแต่ว่าพอส่งผมเข้าไปแล้วผมไปสัมผัสกับพลังงานจริงๆของตัวเขาแรงบันดาลใจ step แรกที่เราได้รับจากต้นทางมา ไม่เลยครับผมไม่ได้สนใจเรื่องธุรกิจขนาดนั้นเลยครับคือสนใจเรื่องเหตุบ้านการเมืองอยู่สภาพสังคมการเมืองเป็นยังไงบ้างแต่ว่ามิติเศรษฐกิจจริงๆอะผมไม่ได้มีความรู้แล้วก็ไม่ได้สนใจตลาดขนส่งเป็นอะไรที่ไกลผมมากผมแบบอาจจะแบบขายโปสเตอร์เล็กๆออนไลน์ของผมแต่แบบผมก็ส่งไปรษณีย์ส่งปกติอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่เคยใช้บริการเจ้าอื่นๆเลยแล้วก็ไม่ได้มีความสนใจเลยครับจนกระทั่งเริ่มทำโปรเจกต์เนี้ยก็เริ่มต้องเข้าไป รู้จักว่าเอ้ยโอเคโลจิสติกคืออะไรวะขนส่งคืออะไรตลาดคืออะไรผมว่ามันก็ไม่ได้ต่างกันหรอกการทำหนังเรื่องหนึ่งมันก็เหมือนเป็นการทำสตาร์ทอัพเรื่องหนึ่งอะฮะมันคือการที่เรารวมทีมเราหาคนที่เชื่อใจเราลงทุนในมันแล้วเราก็ work hard จนกระทั่งมันสำเร็จหรือไม่สำเร็จเราก็วัดกันอะไรเงี้ยฮะ ความรู้สึก passion แรงกดดันผมมันคล้ายๆกันซึ่ง ผมก็ต้องสตาร์ทใหม่ไปเรื่อยๆนะคือ <laughs> ไม่สามารถมีหนังเรื่องหนึ่งที่จะเลี้ยงชีพไปได้จนจบเหมือนการทำธุรกิจแต่ว่าผมต้องเริ่มทำสตาร์ทอัพใหม่ในทุกๆปีทุกๆปีไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย ก็เป็น nature ของคนทำหนัง มีครับผม รู้ว่าแบบว่าโอ้โหคนส่งของผิดกฎหมายในขนส่งเยอะมากขนส่งอาวุธสงครามขนส่งยาเสพติด ให้พนักงานแบบโดนหลอกสมมุติว่ามีแบบอาชญากรมาส่งของแล้วก็ว่ายืมบัตรน้องหน่อย เซ็นให้เป็นเจ้าของนะเดี๋ยวให้ตังค์อย่างเงี้ย แล้วก็กลายเป็นว่า คนนั้นกลายเป็นคนกระทำผิดไปเลยอะไรเงี้ยโดยที่เราจับไม่ได้ว่าใครเป็นคนส่งจริงๆอะไรเงี้ยฮะแล้วผมก็เซอร์ไพรส์มากว่าโหเดือดมาก ถ้าแรกเริ่มเลยเนี่ย จะเป็น3คนก่อนครับ3คนคือมีพี่เก้งพี่วันที่ชวนผมมาใช่ไหมฮะผมก็จะเป็น1คนผมชวนเพื่อนมาเพื่อนกับน้องอีกคนหนึ่งคือน้องเป็ดกับน้องแฮมเนี่ย มาร่วมเขียนบทก่อนแล้วก็เขียนไปได้ในระยะเริ่มต้นเนี่ยมันขาด มุมมองของผู้หญิงมากๆคนที่4ที่เข้ามาคือพี่กุ๊กธนิดาก็จะเข้ามาช่วยเติมเต็มสิ่งนี้แล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือน้องแตงภัทรนาถเข้ามาเป็นคนที่5ฮะก็จะเป็นทีม5คนที่ลุยเขียนบทเรื่องนี้ครับผมจริงๆถ้าให้เล่าแต่ละเวอร์ชันนี่มีแบบ เยอะแยะมากแล้วก็ถ้าฟังแล้วก็จะแบบว่าฮะมันเป็นอย่างนั้นได้ด้วยเหรอ เช่นแบบว่าตัวละครธงชัยเคยเป็นแฟนกับเมียน้อยเสี่ยจางอะไรเงี้ยซึ่งแบบว่า <laughs> ไปเป็นแบบนั้นได้ไงไม่รู้เมียน้อยเสี่ยจางตอน EP 1ครับ ขายของออนไลน์แล้วก็ธงชัยต้องไปดูแลเรื่องคลังแล้วก็ไปจีบกัน <laughs> แล้วก็กลายเป็นแฟนกันอะไรเงี้ยคือมันมีทางเลี้ยวแบบเยอะไปหมดเลยครับที่แบบแตกต่างจากเวอร์ชันที่เป็นอยู่เยอะมากเยอะมากครับทำอยู่2ปีก็เวอร์ชันละเดือนนะครับก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา มันก็ทำให้ผม กล้าคิดมากขึ้นมั้งครับเพราะก่อนนั้นเนี่ยผมไปเรียนสารคดีเพราะผม ไม่กล้าเขียน fiction อะไรเงี้ยเจอกระดาษเปล่านี่จะแบบว่าไม่รู้จะเขียนอะไรอะไรเงี้ยเป็นคนชอบทำงานมีโจทย์คือชอบแบบสมมติทำมิวสิกวิดีโอก็จะมีเพลงให้เป็นโจทย์ทำโฆษณาก็จะมีโจทย์จากลูกค้าทำอย่างสารคดีก็จะมีโจทย์คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นแล้วเราหาวิธีเล่ามันอะไรเงี้ยฮะ fiction เนี่ยมันจะแบบถ้ากระดาษเปล่าเลยผมจะ blank เหมือนกันแต่ถ้าอย่างเรื่องนี้ก็จะมีชิ้นส่วน inspired by true story มาเนี่ยมีชิ้นส่วนให้ผมมาเขย่ามาจับมาแบบ มาแก้ไขอะไรเงี้ยฮะก็รู้สึกว่าจะทำงานได้ถนัดมือกว่า ส่วนเรื่องจริงเรื่องแต่งกี่เปอร์เซ็นต์ไม่เคยนับเหมือนกันนะครับแต่ความรู้สึกที่รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องจริงซะเยอะเนี่ยเพราะว่า element ใหญ่ๆในเรื่องเล่ามันมาจากเรื่องจริงมั้งครับเช่นการเป็นเด็กดอยคือคำมันใหญ่มากเด็กดอยโดนหักหลังมาเปิดธุรกิจขนส่ง จนกลายเป็นยูนิคอร์นคือแค่คำ 4-5 คำนี้ก็ แทบจะกินทั้งเรื่องแล้วแต่ถ้าไปไล่กันจริงๆอ่ะโหโม้สะบัดเลยครับ เรื่องแบบทำงานใช้หนี้เหมืองทรายเนี่ยโม้ล้วนๆ เรื่องแบบว่า เรื่องแบบส่งคุกกี้ให้แม่เนี่ยโม้ล้วนๆโปรยเงินเนี่ยโม้ล้วนๆฟิกจะอยู่นี่ไม่จริงเลยอะไรเงี้ย หรือตัวละครคณินเคนเงี้ยโม้ล้วนๆอะไรเงี้ยคือมันบางคนไปจับสังเกตว่าจะเหมือนคนนั้นคนนี้หรือเปล่าจริงๆโม้ล้วนๆเลยครับคณินเคนคณินนี่คือชื่อเพื่อนพี่ชายผมตอนเด็กๆที่แบบผมไปเที่ยวบ้านเขาแล้วบ้านเขารวยมากอะไรเงี้ยผมก็แบบชื่อคณินแล้วกัน <laughs> เจ้าสัวอะไรเงี้ยฮะ ก็แล้วก็แบบเคนก็แบบตอนแรกเป็นผู้หญิงด้วยซ้ำแล้วค่อยเปลี่ยนเป็นผู้ชายอะไรเงี้ยคือมัน เป็น fiction ล้วนๆเลยครับ ถ้าขึ้นมาก็เขียนบทกับ casting อะไรครับคือเขียนบทมันคือแบบ เนี่ยแหละฮะ6 เดือนแรกเขียนไปนี่พี่เก้งจีระบอกว่าไม่เป็นไรนะไก่เรายังมีบทสัมภาษณ์ที่ดีอยู่ฮะ ก็คือแปลว่าสิ่งที่เขียนมาคือเอาไปทิ้งได้เลยเรากลับไปบทสัมภาษณ์ได้เลยอะไรเงี้ย คือ เขียนบทมันยากเพราะเรารับรู้เรื่องเขาแต่เราไม่เข้าใจหรือเราคิดแบบเขาไม่ได้เราคิดแบบสันติไม่ได้คือสมมุติว่าให้ผมเขียนเรื่องรักในวัยเรียนนะผมเขียนผมว่าผมมี element เยอะมากในหัวนะว่าเพราะผมผ่านประสบการณ์นั้นมาแต่ผมไม่เคยเป็น CEO บริษัทขนส่งระดับหมื่นล้านแสนล้านอ่ะผมไม่รู้ว่าคณินคิดอะไรอ่ะนึกออกปะการตัดสินใจของสันติการขายหุ้นของเซียวอยู่จะเกิดขึ้นได้ไงผมไม่มีความรู้สิ่งนี้เลยศูนย์ แล้วผมจะไปหาความรู้จากไหน <laughs> คือแบบผมก็ต้องพยายามค่อยๆเก็บจิ๊กซอว์แต่ละอันนี่แหละครับ หาข้อมูลจากคนรู้จักคุยกับคนต้นเรื่องหาข้อมูลจากแหล่งต่างๆในเว็บไซต์อะไรเงี้ยฮะคือมัน แล้วทุกที่มันไม่ได้มีคำตอบให้ผมแต่ตัวมันแบบมันคือเราต้องค่อยๆเก็บแล้วมาปะติดปะต่อแล้วสร้างเรื่องของเราเองอะฮะ มันเลยทำให้นั่นแหละครับความยากลำบากของการเขียนบทมันเยอะมากผมก็จำเป็นที่จะต้องหาข้อมูลให้มากและมากพอที่จะพูดออกไปได้มั่นใจว่าโอเค นี่คือเรื่องเล่าที่เกิดขึ้นจริงในโลกของ หนังนะโดยที่คนดูแล้วจะไม่ได้รู้สึกตะขิดตะขวงว่าโอ้ยมึงโม้แล้วมึงไม่ได้ research เลยนี่หว่าเอาจริงแค่ลุยเจียด่าทีม tech นะฮะว่าแบบมึงเขียน API อะไรวะ จำไม่ได้ละ ขอ API ที่จะยกมาทั้งคันรถอะไรเงี้ย คือมันเป็นแค่ dialogue เดียวนะฮะแต่ว่าผมก็ต้องไปถามทีม tech ถามแบบ developer จริงๆเลยว่า state ของตัวละครตอนนี้ธุรกิจมันทำอะไรอยู่วะ tech มันทำอะไรอยู่ แล้วลุยเจียจะด่าทีม tech แปลว่ามันกำลังจะทำอะไรอยู่ เพื่อที่จะไปสู่สิ่งต่อไปโดยที่ทีม tech มาดู dev มาดูเขา connect ในหัวได้ทันทีว่าอ๋อมันกำลังทำแอปอยู่เพื่อจะไปขาย demo เว้ยมันเลยพูดประโยคนี้ออกมาอะไรเงี้ย ประโยคที่แค่แบบ อะไรว่าเรื่องแบบการขายหุ้นแล้วมีแบบสิทธิไอของอลิสนะฮะที่อลิสซื้อหุ้นของเซียวอยู่แล้วแบบว่ามีสิทธิ์ในการขาย asset ก่อน เพราะว่าผมพยายามจะหาความชอบธรรมว่าทำไมอลิสมันถึงทะเลอะทะล่าในการจะซื้อหุ้น ซ้ำสองทั้งที่บริษัทกำลังดิ่งเหวอ๋อมันต้องมีบางอย่างที่ protect ตัวมันนะ เนี่ยเราก็ต้องไปหา mechanic ว่าอ๋อมันมีสิ่งนี้นะในสิทธิ์ในการขาย asset เพื่อที่มันจะไม่เจ๊งก่อน อะไรพวกนี้ที่ผมไม่มีความรู้เลย แล้วผมก็ต้องแบบอะไรว่าจะไปถามใครก็ไม่รู้อะไรเงี้ยมันเนี่ยครับมันมีหลายอย่างมากที่ไม่ได้อยู่ในหนัง แต่มันจำเป็นต้องมี เป็น background ไว้สำหรับผมเองในการจะ brief นักแสดงก็ผมก็ต้องอธิบายได้ว่าทำไมเขาถึงพูดอันนี้วะ ไอ้ประโยคผิวเผินแค่เนี้ย มันซ่อนอะไรอยู่บ้างอะไรเงี้ยครับเยอะมาก แล้วมันเป็นซีรีส์7ตอนมันไม่ใช่หนังหนึ่งเรื่องอะฮะมันคือหนัง3เรื่องอะโดยประมาณนะฮะ <laughs> ซึ่งทำพร้อมกันหมดจากประสบคนที่ไม่มีประสบการณ์ด้วยซ้ำเนี่ยมันเลยเหนื่อยมากอะไรเงี้ยในตอนเขียนบท casting ก็ยากมากตอนเขียนบทผมไม่คิดเลยว่าผมจะถ่ายเรื่องนี้ยังไงอะไรเงี้ยเพราะคิดไม่ออกแบบแค่ casting ก็แบบใครวะ3คนนี้สันติเสี่ยวหยูลุยเจียแบบคนที่พูดจีนได้ทั้งหมดอย่างคล่องแคล่วและ character ตรงและ acting ได้เงี้ยมันให้คิดตอนนี้มันคิดง่ายแต่คิดตอนนั้นนี่คือแบบ blank สุดๆนะฮะ location เหล่านี้คืออะไร128 location โกดังที่ต้องสร้างขึ้นมา โกดังก็คือโกดังเปล่าที่ต้องเซตจากเลเวล0เพิ่งเข้าโกดังเพิ่งมีของเพิ่มขึ้นเลเวล1 2 3กลายเป็นมีสายพานแล้วก็กลายเป็น 11 11 ขนส่งแบบท่วมท้นมันมี step เยอะมากเลยครับที่แบบกูจะทำได้เหรอวะมันจะทำยังไงมันใหญ่กว่าสเกลที่ผมเคยทำแบบเยอะมากๆอะไรเงี้ยแล้วมันเป็นแบบ production ที่ใหญ่สุดในที่ GTH เคยทำ production ที่ใหญ่สุดที่ Netflix ไทยเคยทำ แล้วก็มีหลายคนเพิ่งทำเป็นครั้งแรก กับซีรีส์อย่างเงี้ยโดยเฉพาะตัวผมเองอย่างเงี้ยมันมีแต่ความเป็นไปไม่ได้อะสำหรับผม <laughs> คือแบบทำไงวะ ไม่กล้าคิดเลยครับคือแบบคนบอกว่าทำซีรีส์ตังเยอะทำอะไรก็ได้ผมแบบมึงมันลองทำดู <laughs> ไม่หนุกเลยเหนื่อยชิบเป่งเลยอะไรเงี้ยครับ มันมาพร้อมกับความรับผิดชอบที่เยอะมากเหมือนกันเลยฮะไม่ใช่แค่แบบเงินเยอะแล้วทำอะไรก็ได้ไม่ใช่เลยครับ จากการ research สัมภาษณ์แล้วก็หมกมุ่นอยู่กับมันเป็นเวลาเนี่ยเกือบ4 ปีเนี่ยฮะผมว่าข้อคิดที่ผมได้อยู่ในหนังหมดแล้วฮะ คืออยู่ในซีรีส์หมดแล้วคือผมว่าไอ้ประโยคต่างๆที่ตัวละครพูดขึ้นมาเนี่ยไม่ยอมแพ้ก็ยังไม่แพ้เรื่องถอนขนนกขนไก่เรื่องแบบความจนกดให้คนต้องคิดเรื่องลูกน้องเป็นพันรอคุณอยู่อะไรคือ ถ้าจะทุกคนในหนังครับผมว่ามันคือสิ่งที่ผมได้เรียนรู้นั่นแหละแล้วมันจึงถูกถ่ายทอดอยู่ในหนัง มีคน message มาหาผมหลายคนนะครับว่าแบบ พี่คะหนูดูแล้วลาออกแล้วจะไปทำถอนขนไก่บ้างจะไปทำธุรกิจบ้าง <laughs> ผมก็แบบว่า ผมไม่สามารถรับผิดชอบชีวิตใครได้นะครับ <laughs> ขอให้โชคดีกับการทำธุรกิจก็รู้สึกทึ่งครับรู้สึก คือมันก็เกินคาดอย่างที่บอกครับมันเหวอมันงงมัน surreal หลอนไปหมดนะครับลึกๆก็ดีใจแหละครับดีใจอยู่แล้วแหละว่าแบบว่ามีคนที่สนใจงานเราขนาดนี้อะไรเงี้ยแต่อย่างที่บอกว่า คือถ้าคนที่ได้รับแรงบันดาลใจหรือพลังจากซีรีส์นี้อยากจะแบบ ลุกขึ้นมาทำอะไรไม่ว่าไม่ต้องถึงขนาดลาออกมาทำธุรกิจก็ได้นะครับแต่ว่าแบบเป็นเติมไฟให้เราในการทำงานใช้ชีวิตหรือว่าแบบหรือมีความสุขกับตัวเองมากขึ้นมั่นใจกับการตัดสินใจใหญ่ๆในชีวิตหรือการตัดสินใจเล็กๆในชีวิตอะไรเงี้ยผมว่ามันดีหมดเลยครับ ใช่ครับใช่ครับเป็นทีมเขียนบทครับน้องทีมเขียนบทแบบ เขียนจน draft สุดท้ายแล้วก็บอกพี่วันฤดีที่โปรดิวเซอร์ว่าหนูจะออกไปถอนขนไก่แล้วนะครับพี่ แต่ว่าน้องเขาเป็นพนักงานประจำ GDH ตอนนั้นครับก็คือน้องก็ออกมาทำบริษัททำหนังของตัวเองก็กลายเป็นเจลบอย ครับนั่นคือน้องแตงภัทรนาถเป็น founder ของไอ้ลูกี้นี่แหละครับ คือ feedback ที่มาจากต่างชาติก็รู้สึกเซอร์ไพรส์มากนะครับแบบไปติดเทรนด์ non English show อันดับ4 2อาทิตย์ติดกันอะไรเงี้ยผมว่ามันเกินคือเอาตั้งแต่ในไทยแล้วแหละอย่างที่บอกว่าผมทำโปรเจกต์นี้กับทีมอะ ความคาดหวังเราก็คือทำให้มันสำเร็จก็พอแล้วอะคือทำให้เสร็จหนีตายทุกวันเพื่อที่จะให้เราได้ทำงานที่เราตั้งใจออกมาฉายแต่คิดแค่นั้นแต่ว่าไม่ได้คิดว่าคนจะตอบรับเยอะขนาดนี้ ในไทยนะฮะแล้วพอยิ่งมันเป็นออกไปถึงต่างประเทศอะไรเงี้ยมันก็ยิ่งรู้สึกว่าโอ้มันมหัศจรรย์เหมือนกันว่ะ มุกตลกที่เราเล่นกันในกองแล้วมันอยู่ในหนังแล้วมัน work หรือว่าแบบดราม่าที่เราอินกัน คนต่างชาติเขาก็อินกับเราด้วยนะอะไรเงี้ยฮะก็รู้สึกว่าเป็นเซอร์ไพรส์แล้วเราก็รู้สึกว่า มันมี พื้นฐานความเป็นมนุษย์มันแชร์ร่วมกันอะดราม่าที่เราอินกับหนังจีนหนังญี่ปุ่นหรือหนังประเทศอะไรก็ตามบราซิลหรืออะไรเงี้ย ในทางกลับกันเขาก็อินกับดราม่าที่เกิดขึ้นกับคนไทยเหมือนกันนะมันข้ามกำแพงภาษาข้ามกำแพงวัฒนธรรมก็ รู้สึกว่าพิเศษดีฮะที่เราได้ มีประสบการณ์ตรงกับงานของเราเองฮะ คือผมไม่ค่อยกล้ารับคำชมอะไรขนาดนี้คือมันอย่างที่บอกว่า คือตอนเราทำซีรีส์เราไม่ได้คิดขนาดนั้นนะฮะว่ากูจะสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับวงการไม่เคยคิดสิ่งนี้เลยฮะคิดว่าเราทำตรงหน้าให้มันรอดเถอะเราหนีตายเถอะหนีตายว่าเราอย่าทำอะไรพลาดนะเว้ยเราไม่เคยกล้าคิดเลยว่าเราจะยกระดับอะไรเราแค่ทำมันเต็มที่ทุกวันว่ามึงอย่าตายตอนนี้นะเว้ยมึงอย่าแย่ตอนนี้มึงอย่าพลาดนะแค่นั้นเองเลยครับพอมันมีคำชมแบบนี้ก็ เหวอเหวอเหมือนกันครับหลอนๆเหมือนกันว่าแบบเฮ้ยเราไปสร้างมาตรฐานอะไรกับเขาด้วยเหรอวะเราก็แค่ทำในสิ่งที่เราแบบว่า ต้องทำให้มันรอดนะฮะผมไม่อาจรับคำชมนี้ได้ไม่รู้เหมือนกันรู้สึกก็ขอบคุณแล้วกันครับรู้สึกว่าแบบว่า ก็ดีใจแหละครับดีใจแทนทีมแล้วกันที่ทุกคนช่วยกันสร้าง มาตรฐานของงานออกมาแล้วคนดูตอบสนองเกินกว่าที่คิดไว้ครับคือซีรีส์เรื่องนี้มันอาจจะเป็นความโชคดีในหลายๆประการมากๆด้วยฮะที่ส่วนผสมทุกอย่าง มันอาจจะลงตัวพอดีในจังหวะเวลาเพราะว่าถ้าเราอยู่กับโปรเจกต์นี้มาตั้งแต่ต้นนะ เมื่อกี้ยังคุยกับทีม Netflix เลยว่า มันมีโอกาสในการเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา หรือเลี้ยวไปในทิศทางที่ไม่ได้มาจบนะที่มันเป็นอยู่ตอนนี้เยอะมากเลยครับเกือบจะเลือกอีกแบบหนึ่งอยู่ตลอดเวลาฮะผมเลยไม่เคยมั่นใจในสิ่งนี้เลย เพราะว่าเรารู้มาตลอดว่าไอ้เส้นทางมันเปราะบางขนาดไหนอะกว่าที่งานงานหนึ่งมันจะมาถึงจุดที่ทุกคนได้เห็นนะฮะ ผมคิดว่าคนทำงานในเมืองไทย คนทำงาน production filmmaker ไทยมีฝีมือมากนะฮะคือมันเห็นได้ชัดเลยแหละว่า production studio จากต่างชาติเนี่ยแห่กันเข้ามาเพื่อที่จะ เอาคนทำงานไทยเนี่ยมาทำ production ให้ เพราะเขาทุกคนต่างพูดกันเป็นเสียงเดียวกันว่าทุกคนมีฝีมือมากอะไรเงี้ยครับถ้ามองไปในอุตสาหกรรมนี้ในมุมมองผมอะ ถ้าจะทำให้มันดีขึ้นกว่านี้ได้อีกอะผมว่ามันต้องทำให้ มันต้องสร้างสภาพแวดล้อมที่ทุกคนสามารถโฟกัสสิ่งที่ตัวเองทำได้อย่างเดียว และสามารถเลี้ยงชีพคนรอบข้างได้ เช่น สมมุติว่าคุณเป็น ทีมสวัสดิการกองถ่าย คุณทำแต่สวัสดิการกองถ่ายเลยนะ คุณไม่ต้องไปขายข้าวแกงตลาดนัด คุณไม่ต้องแวะไปขายของออนไลน์เลย คุณทำแค่สวัสดิการแล้วคุณอยู่ได้อะนั่นแปลว่า catering ของกองถ่ายแม่งจะดีขึ้นเรื่อยๆ เพราะเขาต้องเข้าใจข้อจำกัดของกอง เขาจะต้องทำอาหารที่เหมาะกับกองได้มากขึ้น เขาจะรู้ใจทีมงานมากขึ้น นั่นแปลว่าคุณภาพของงานก็จะดีขึ้น อย่างเช่นเดียวกันคนเขียนบท เขาไม่ต้องไปแวะแบบทำงานรับจ้างอย่างอื่น แต่เขาเขียนบทอย่างเดียว แล้วเลี้ยงคนในครอบครัวเขาได้ นั่นแหละจะทำให้คุณภาพของงานดีขึ้น ถ้าอุตสาหกรรมนี้สามารถที่จะสร้างพื้นที่ ซึ่งมันทำได้หลายวิธีมากนะฮะ จะเป็นการ subsidize จากรัฐ จะเป็นการแบบแก้ปัญหาเรื่องแบบการได้เงิน return จากการ distribution หนัง การติดล็อกคอขวดต่างๆ ในอุตสาหกรรมฮะซึ่งเป็น detail ผมอาจจะไม่ได้พูดถึง แต่ว่า ถ้าเราทำให้เนี่ยฮะ ecosystem มัน return กลับมาสู่ filmmaker ได้อย่างเป็นระบบ มากขึ้นและยั่งยืนมากขึ้นน่ะ และคนสามารถโฟกัสงานของตัวเองได้มากขึ้นน่ะผมว่าเนี่ยแหละคือจะทำให้คุณภาพของงานดีขึ้น ฮะกับในอีกทางหนึ่งถ้าในแง่ของเนื้อหางานน่ะผมว่า ถ้ามันมีพื้นที่ที่ทำให้คนได้ลองผิดลองถูกในการทำหนังมากขึ้นน่ะ มันจะเกิดความหลากหลาย แล้วผมว่ามันจะทำให้เกิดงานที่น่าสนใจขึ้นในตลาด filmmaker หน้าใหม่สามารถมาลองผิดลองถูกได้ คือโดย nature ของธุรกิจมันไม่เปิดให้คนลองผิดนะฮะใช่ไหมมันต้องลองถูกเท่านั้นหนังเรื่องนึงลงทุนอย่างที่ผมบอกไปอะ แพลตฟอร์มเจ้าหนึ่งลงทุนมหาศาลในการทำมึงต้องลองถูกก็แหละมึงเนี่ยมาลองผิดตรงนี้เลยว่าเจ๊งทีนี่ชิบหายแน่นอน ถ้ารัฐสามารถที่จะมีการสนับสนุนให้เกิดการลองผิดได้มากขึ้น นั่นแปลว่าคนรุ่นใหม่ได้สามารถที่จะ explore และมีโอกาสในการทำงานแบบใหม่ ๆ ขึ้นมา มันอาจจะลองผิดในครั้งแรก แต่ครั้งที่ 2 แม่งเสือก work ขึ้นมาอะไรเงี้ย นี่แหละครับมันจะทำให้เกิด diversity ของเนื้องาน แล้วผมว่าวงการศิลปะที่ work มันคือ diversity อะฮะ ศิลปะภาพยนตร์ก็เป็นศิลปะแขนงหนึ่งมันซึ่งต้องการเนื้อดินแบบนี้ฮะ sandbox ของสตาร์ทอัพยังมีทำไม sandbox ของภาพยนตร์ถึงไม่มี ผมไปเรียกไอ้ลุยเจียมาได้ไหม <laughs> ฝากซีรีส์สงครามส่งด่วนด้วยครับ เป็นการทำงานหนักของ พวกเรา ทีมงานมากๆฮะตลอดระยะเวลาเกือบ 4 ปีที่ผ่านมา แต่ไม่รู้ว่าพูดไปในคลิปนี้นี่พวกคุณจะหลบ spoil ได้ทันไหมนะฮะเพราะว่า spoil เต็มโซเชียลไปหมดแล้ว <laughs> ไม่รู้ว่าช้าไปหรือยังนะครับ ก็รีบดูนะครับก่อนโดน spoil ครับ ขอบคุณครับ